ดูอีกดูแล้วดูอีก ท่าที่หนึ่งนะครับ
ผิดด้าน
อันนั้นของผมเขาให้ผมที่ที่ว่าเป็นชื่อผมนี่ไง
อยู่กับอยู่กับไก่เหรอไก่ไม่มาด้วย
เออ
อยู่พี่ไก่
เออใช่
อยู่กับพี่ไก่
สามครับสามกุ้งดูกุ้ง
กุ้งไปไหน
อืมแล้ว
อ่าอันนี้คือไม่ตัดจอนะครับโอเคก็ยกเลิกท่าที่สี่ไปนะครับก็คือเรา จอนยาวครับแนวยาวมา เอาแหลมๆมีดลื่นลื่นแล้วมีดไม่กินแล้ว
เอาผมก็ได้อาจารย์
คมแล้วคม
ผมคมอาจารย์
ไม่ใบละเก่าเราเมื่อกี้เนี่ย นะท่าที่ห้านะครับลงมาก่อน
กลับมีดก่อน กลับมีดแล้ว
แล้วห้าขึ้นไปใหม่ หกไปเลยครับห้าแล้วก็ต่อหก
หลังมานั่งแบบนี้
เราต้องตัดเข้าไปในเส้นนิดนึงครับไม่งั้นมันจะไม่เกิดแนวเส้น เจ็ดก็ใช้ ปลายล่าง
ใส่ไป แหวกใส่ ใส่ตรงเนี้ย
ข้างหลังก็ตัดเป็นเส้นก็ตัดไปนะครับไม่ตัดแล้วก็แค่โกนขนอ่อนทิ้งไปนะครับ ขาขา นะดูข้างนี้ครับ ข้างนี้ก็ตีลังกาลงเหมือนเดิมนะครับ ขยับข้อมือนะครับยกตลอดนะครับใช้แค่ปลาย พอถึงเส้นตรงก็ ท่าที่สองแนวตรงลงมาก่อน ถ้าไม่ตรงไม่สวยเราก็เก็บ เส้นให้คมอีกทีหนึ่ง ท่าที่สามครับ แตะใบหูแล้วการตรงลงมา ถ้าเฉียงแนวจรยาวก็เฉียงตาม ที่เราต้องการให้จรแหลมนั่นนะครับ ท่าที่ห้าครับอย่างนี้นะครับ เราไม่สามารถเดินมาทางนี้แล้วมันจะกินเส้นผมได้ไม่สามารถครับเพราะมันเป็นแนวเดียวกับเส้นผม มันเป็นทางขนานกันคือมันย้อนเข้าไปธรรมดามันตัดกันไม่ได้แต่ถ้าเราตีลังกาลงมันถึงจะตัดกันได้ นะครับ นะแต่อาจารย์เวลาให้ฝึกก็คือฝึก ให้ไต่ลงมาก่อน เพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเวลาเจอจอลูกค้า มันย้อนไปทางโน้นย้อนไปทางนี้นะครับไม่มีอะไรแน่ แต่คือแน่ๆคือเราต้อง การให้โค้งดูนะครับทุกจังหวะที่ผม อยู่ในมุมโค้ง ทุกจังหวะที่ผมขยับมือหางมีดผมจะยกขึ้นไปเรื่อยทีละนิดทีละนิดครับ อันนี้ห้าลงไปเรื่อยเลยครับ ตีลังกาดูนะครับอาจารย์ไม่ได้เอาแขนออกนะครับอาจารย์ไม่ได้ทำ คือเราวางมือสบายๆครับแล้วมันจะตีลังกาลงไปใต้ท้องแขน อ่าท่าที่เจ็ด ลากปลายลากครับ ปลายไม่ได้ใช้โคนนะครับ มองเห็นเห็นโคนมีดเรา บางคนอาจจะไต่ขึ้นได้ครับ อาจจะมีท่าไต่ขึ้นได้ท่าที่หกครับถ้าเกิดว่าตีนผมลูกค้าสูง ถ้าตีนผมต่ำติดหูคุณไม่มีสิทธิ์ขึ้นครับ คุณต้องลงตีลังกาลงอย่างเดียวครับไม่งั้นคุณจะกันตรงนี้ไม่ได้ นะครับอ่ะไปฝึกกันอีกครับ